ฮัลโหล BHAN JAH Channel สวัสดีครับผม ก็สำหรับคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปครับผม ก็วันนี้ BHAN JAH Channel จะพาเพื่อนๆมาขัดโคมไฟหน้าครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ หมองมากเลยครับ ไม่ใช่หมองแหละขุ่นเลยเลยครับ นี่ครับทั้งสองข้างเลยครับผม เพราะว่ารถผมนี่มันใช้มาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วครับผม เนี่ยสังเกตว่าพวกรอยฟิล์มนี่ มันจะเริ่มแตกออกแล้วครับผม ขุ่นมากครับ เวลาเปิดไฟหน้านี่แทบจะมองไม่เห็นเลยครับผมนี่ครับ มันเป็นรอยฟิล์มเล็กๆอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการขัดออกให้หมดเลยครับผม ไอ้ตรงที่มันมองๆเนี่ยก็ผมก็หาโอกาสที่จะทำการขัดโคมไฟหน้าให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่ครับผม ซึ่งวันนี้ก็ได้โอกาสแล้ว ก็เดี๋ยว มาลองดูกันครับผมว่าจะใช้วิธีอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันครับ
Tomorrow.
และนี่ก็เป็นวิธีที่ผมจะทำการขัดโคมไฟหน้าครับผม โดยผมจะใช้กระดาษทรายครับผม ผมจะใช้เป็นกระดาษทราย เบอร์พันสองครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์เป็นเป็นเบอร์พันครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆหาได้ละเอียดกว่านี้ก็สามารถ นำมาใช้ได้ครับผม ความจริงผมอยากจะได้เบอร์สองพันครับ แต่ที่ร้านมันไม่มีครับผม ผมก็ได้แค่เบอร์พันสองครับผม และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญพระเอกของเราก็คือนี่ครับ แลกเกอร์เงา สอง เค ครับผม นี่กระบอกนี้ผมก็ได้มาประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาทครับผม ซื้อมาจากใน Shopee ครับ มันเป็นขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร ครับผม รู้สึกว่ามันขวดใหญ่มากเลยครับผม น่าจะเหลือครับ มันจะมีขวด สองร้อย มิลลิลิตร สามร้อย มิลลิลิตร ก็ให้เพื่อนๆ ใช้ สองร้อย มิลลิลิตร ก็พอแล้วครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายครับผม ต่อไปก็ตัดกระดาษทรายครับผม ให้พอเหมาะ จากนั้นก็ หาน้ำเปล่ามาครับผม แล้วก็เอากระดาษทรายจุ่มลงไปในน้ำเปล่าครับ แช่ลงไปเลยครับผม ทั้งสองเบอร์เลยครับ ทั้งเบอร์พันแล้วก็เบอร์พันสองครับผม นี่ครับ กระดาษทรายก็ตัดแค่พอใช้ครับผม นี่ครับ ขอพับๆหน่อยครับ แล้วก็แช่ลงไปเลยครับผม โดยวิธีแรก ผมจะขัดน้ำก่อนครับผม เป็นขัดน้ำเปล่าธรรมดาครับ โดยจะใช้กระดาษทรายเบอร์พันครับ เพื่อเปิดผิวชิ้นงานก่อนครับผม นี่ครับ เอาน้ำลูบไปทั่วก่อนครับผม จากนั้นก็เอากระดาษทราย เบอร์หนึ่งพันครับผม มาละเลงเลยครับ ก็ขัดพวกฟิล์มที่มัน จะหลุดนะครับ ขัดออกให้หมดเลยครับผม มันจะมีพวก ฟิล์มที่เขาเคลือบไว้ครับ ไอ้ตรงนี้แหละที่มันทำให้ ไฟหน้าของเราหมองครับ เนี่ยผมขัดไปเลยครับ นี่ครับผมรอบแรกเป็นการขัดน้ำเปล่าครับผมโดยใช้กระดาษทรายเบอร์พันครับนี่ครับมันก็จะออกขุ่นๆมองๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับผม ต่อไปขัดรอบสองครับผมผมจะใช้เป็น ผงซักผ้าครับผมหรือว่าน้ำแฟบเนี่ยครับ โดยจะใช้เป็นเบอร์พันสองครับผมนี่ครับเดี๋ยวจะเลงๆให้ทั่วเลยครับผมเบอร์พันสองเนี่ยมันจะเป็นการเก็บงานครับผม เก็บงานที่มัน ไม่เรียบเนียนครับผมให้มันเรียบเนียนเลยครับ นี่ครับก็เอาน้ำแฟบละเลงไปเลยครับ นี่นี่ครับก็พยายามให้มันเปียกๆครับผมมันจะขัดง่ายครับผม นี่ครับขั้นตอนนี้ก็เป็นการ เก็บงานครับผม จากที่เราขัดเบอร์พันเปิดผิวมาแล้วนี่ก็ใช้เบอร์พันสองมาเก็บงานครับผมเพื่อความเรียบเนียนอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับผม จากนั้นก็เช็ดดูครับผมว่าตรงไหนมันมีรอยอีกหรือไม่ ถ้ามันยังไม่เรียบเนียนก็สามารถขัดเก็บเพิ่มเติมได้ครับผมขั้นตอนนี้นี่ครับ นี่ก็เริ่มจะใสกิ้งนะครับผมเริ่มเนียนแล้วครับ นี่ครับผม นี่ผมก็ได้ทำการ ขัดเรียบเนียนแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะใช้เนี่ยครับแลกเกอร์ สอง เค มาทำการพ่นครับผม
Two thousand years later.
นี่ครับต่อไปผมก็จะทำการพ่นนะครับผมโดยผมจะแรปพลาสติกครับผมให้รอบๆโคมเลยครับเพื่อไม่ให้มันฟุ้งกระจายครับผมนี่ครับผมผมใช้เป็นแรปครับผมแล้วก็ใช้สติกเกอร์ปิดเอาครับง่ายๆต่อไปก็เป็นการพ่นครับผมนี่ครับนี่คือแลกเกอร์เงา สอง เค ครับผม ผมจะพ่นทั้งหมดสองรอบครับผมแล้วก็อาจจะมีเก็บอีกรอบหนึ่งเป็นสามรอบครับผมเดี๋ยวมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งครับก่อนจะพ่นทุกครั้งต้องเขย่าครับผม ข้างขวดมันจะจะบอกว่าให้เขย่าประมาณสองนาทีครับ นี่ครับเมื่อได้ที่แล้วก็จากนั้นก็พ่นเลยครับผม โดยผมจะพ่น ตรงที่มันอยู่ขอบๆก่อนครับผมนี่ครับบริเวณขอบที่เราแรปสติกเกอร์เนี่ย นี่ครับ พยายามพ่นขอบๆก่อนครับผม เมื่อพ่นขอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ค่อยไปพ่นใน ข้างในครับผม นี่ครับ ซึ่งวิธีการพ่นของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันครับผม ผมก็ พ่นไปตามอารมณ์ครับผม ไม่ได้เน้นสวยอะไรมากมายครับ ก็เน้นให้มันเงางามครับผม นี่ครับ จะสังเกตว่า โคมไฟของเราจากที่หมองๆครับผม ตอนนี้กลับมาใสกริ้งนะครับ นี่ ซึ่งผมว่าวิธีนี้เนี่ย มันจะอยู่ได้นานกว่าเราใช้เป็นการขัดแบบใช้หม้อต้มครับผม แบบใช้กาต้มแบบนั้นน่ะ มันจะอยู่ได้ ไม่ถึงปีครับผม เดี๋ยวมันก็หมองอีก แต่ถ้าเราใช้วิธีการพ่นแลกเกอร์ทับหน้า สอง เค แบบนี้นี่ ผมว่า แน่นอนครับ มันอยู่ทนอยู่นานกว่า กาต้มแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งครับผม นี่ ก็พ่นบริเวณขอบก่อนครับ เหมือนเดิมครับ ในขณะที่เราพ่นเพื่อนๆก็ต้องดูทิศทางลมก่อนนะครับผม บางคนพ่นในที่โล่งแจ้งนี่ ลมอาจจะพัด พวก ฝอยละอองไปโดนสีรถก็ได้ครับผม นั้นก็ต้องหมั่นระวังด้วยครับ ของผมนี่ฟุ้งไปทั่วหมดแล้วครับผม เพราะว่าผมพ่น ตอนเย็นครับผม ตอนเย็นเนี่ยลมดีมากครับ เพื่อนๆก็ต้องดูทิศทางลมให้ดีครับผม พยายามอย่าให้สีมันฟุ้งกระจายนี่ครับ เห็นไหมครับ สีฟุ้งกระจายไปโดนสีหมดแล้วครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผม ไม่ได้ซีเรียสอะไร นี่ครับ ก็สังเกตว่า นี่พ่นรอบแรกครับผม เงาฉ่ำเลยครับ นี่ ถ้าเพื่อนคิดว่ารอบแรก มันฉ่ำมันใสแล้ว ก็ไม่ต้องพ่นรอบสองก็ได้ครับผม แต่ของผมรู้สึกว่าจะมีปัญหาครับผมนี่ครับ โคมของผมมันยังไม่แห้งสนิทดีครับ แล้วก็ผม ไปพ่นเลย มันก็จะเป็น มีแบบสีย้อยนิดนึงครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม เรามาลองดูรอบสองกันครับ นี่ครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า หน้าบ้านผมนี่ลมเย็นดีมากครับ ฟุ้งกระจายหมดเลยครับ นี่ครับตรงไหนที่มันยังไม่ใสยังไม่เงายังไม่ฉ่ำนี่ก็ สามารถเติมได้ครับผม นี่ครับ ตอนแรกผมกะว่าจะพ่นสักสามรอบครับ แต่ดูๆแล้วสองรอบก็น่าจะโอเคแล้วครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับ การขัดโคมไฟหน้า โดยวิธีการ พ่นแลกเกอร์ สอง เค ครับผม นี่เป็นไงบ้างครับ ใสกริ้งเลยครับผม นี่ ใสเหมือนรถเพิ่งออกจากโชว์รูมยังไงงั้นครับผม
A few moments later.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเพื่อนๆสำหรับวิธีการขัดโคมไฟหน้าโดยวิธีการใช้แลกเกอร์ สอง เค พ่นทับหน้าครับผม ซึ่งวิธีนี้มันจะเป็นการช่วยปกป้องโคมไฟหน้าของเราไม่ให้กลับมาหมองอีกครั้งครับผม ก็จะช่วยยืดระยะเวลาโคมไฟหน้าของเราได้นานมากยิ่งขึ้นครับผม ก็ขอฝากอีกหนึ่งเรื่องครับผม ถ้าเพื่อนๆจะสั่งซื้อแลกเกอร์ สอง เค นี่เอาแค่ สองร้อย มิลลิลิตร ก็พอนะครับผม เพราะว่าที่ผมสั่งมา สี่ร้อย มิลลิลิตร นี่มันเหลือครับ ความจริงมันใช้ไม่เยอะดีครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบ้านจ่าด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ้านจ่า Channel ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม สวัสดีครับ